สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของคุณบุญเกื้อปุสสเทโวนะครับสมาชิกพรรคไทยภักดีก่อนหน้านี้เนี่ยคุณบุญเกื้อนั้นได้ออกมาโพสต์ยอมรับนะครับว่าผมมาถึงจุดที่คุณหมอจำเป็นต้องให้ผมใช้มอร์ฟีนเพื่อบรรเทาอาการระงับความเจ็บปวดผมจะใช้ตามความจำเป็นและใช้ให้น้อยที่สุดแค่เรื่องเล็กน้อยครับโดยมีผู้สนับสนุนนั้นก็เข้าไปคอมเมนต์และก็ให้กำลังใจให้หายจากอาการป่วยกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงเพื่อทำงานการเมืองกับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีต่อไปนะครับคุณหมอวรงค์เองเนี่ยก็ยังเคยโพสต์ข้อความเพื่อที่จะให้กำลังใจคุณบุญเกื้อนะครับล่าสุดครับเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ปรากฏว่าคุณบุญเกื้อปุสสเทโวซึ่งเป็นสมาชิกพรรคไทยภักดีเป็นทีมโฆษกของพรรคด้วยนะครับได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก แบบนี้บอกว่าเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เกิดขึ้น สี่สิบห้า ปีมาแล้วก่อนที่นายทิมพิธาจะลืมตาดูโลก ห้า ปีก่อนที่นายธนาธรจะถือกำเนิด สอง ปีและก่อนที่ช่อพรรณิกาจะทะลุแก๊สออกมา สิบสี่ ปีจึงไม่แปลกที่คนเหล่านี้จะไม่มีความเข้าใจในบริบทหรือสถานการณ์แวดล้อมต่างๆอันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการรุนแรงขึ้นในตอนนั้นและมองไม่เห็นความแตกต่างระหว่างนักศึกษาในยุคนั้นกับพวกป่วนเมืองทะลุแก๊สในวันนี้ นี่ครับ นอกจากนี้เนี่ยคุณบุญเกื้อเองยังได้โพสต์คลิปวิดีโอเพลงบ้านเกิดเมืองนอนซึ่งเป็นต้นฉบับของคุณศรีสุดาคุณวรนุชคุณมาริสาโฉมฉายอีกด้วยหลังจากที่หยุดการโพสต์มาหลายวันนะครับเนื่องจากว่าคงมีอาการป่วย ก็นี่แหละครับเราก็เห็นที่ผ่านมา หก ตุลาคมนั้น คนเหล่านี้ออกมาโหนสถานการณ์ในวันที่ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า แต่ไม่ได้เข้าใจเหตุการณ์ไม่ได้เข้าใจบริบทของสถานการณ์ที่เกิดเหตุการณ์ตอนนั้น แล้วก็ออกมาพูดเนี่ยนะในลักษณะที่โดยเฉพาะช่อพรรณิกาวานิชนั้นเนี่ยโน่นนะฮะกลายไปโทษทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งคนละเรื่องกันเลยนะฮะ คนละเรื่องคนละประเด็นคนละอย่าง ซึ่ง ถ้าสมัยนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ อายุแค่ยี่สิบต้นๆเท่านั้น นะครับแต่ปรากฏว่าช่อก็เอาไปเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันได้ เอาละครับอีกส่วนหนึ่งก็คือขอให้กำลังใจกับคุณบุญเกื้อปุสสเทโวนะครับให้กลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ต่อสู้นะครับทางการเมืองต่อไปจะได้ช่วยคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนั้นเนี่ยครับในการทำพรรคของพรรคไทยภักดีให้เป็นที่พึ่งพาของพี่น้องประชาชนนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้หายป่วยโดยเร็วครับ